สวยดิลูกเออ
สอบถามนิดหนึ่งครับทำไมวัวที่นี่เชื่องจังเลยครับคุณหมอ
<laughs> อ่าเขาเรียกว่าอะไร ผมฝึกเขาตั้งแต่น้อยอ่ะ
ฝึกยังไงครับผมถามนะ
ก็เหมือนว่าพอมันได้เดือนหนึ่งสมมติแม่เขาเดือนหนึ่งเราก็เอาใส่ขุมฝึกผูกวันละชั่วโมงอาจจะเช้าหรือเย็น ใช่
อ๋อ
ฝึกสร้างความคุ้นเคย
ครับผม
ครับอาจจะหากล้วยมาให้กินหรือว่าหาไม้มาเกาเหมือนที่เขาประกวดกันแต่ว่าผมวัวผมอาจจะไม่ถึงกับเกรดประกวดแต่ว่าผมก็จะสร้างความคุ้นเคยแบบนั้นมาตั้งแต่น้อยพอเขาเป็นแม่พันธุ์มันจะทำให้เขาเป็นวัวที่ใจดีด้วย
อืม อ๋อ
ใช่ใช่แต่ว่าโดยนี้เราก็ไม่ประมาทเหมือนกัน
ครับผม
ใช่เราก็อย่าไว้ใจมันเนอกสัตว์หน้าขน
อืม
แต่ว่าทางที่ดีก็คือถ้ามีเวลานะ
ครับผม
เราเมื่อเราใส่ความรักไปให้เขาเขาก็ให้ความรักกับเราด้วยใช่ครับ
อืม คือมันยืนได้นานเลยเนี่ยเนาะ
นะครับ
นี่ตัวนี้ยืนท่านี้นานเลยนะครับ
ได้แล้วก็จับนมอะไรก็ได้ด้วยใช่ก็ไม่เป็นไรหนูยืนนี่นะลูก
อ๋อโอ้
ยืน
อืม
เดี๋ยวพ่อดูนี่
ความลึกเขาดูกันตรงไหนครับความลึกของวัวนี่
ความลึกก็เนี่ยน่าจะนี่นะครับใช่ยาวก็อันนี้น่าจะได้ยาวเลย
อ๋อ ยาวยาวประมาณกี่เมตรครับตัวนี้
<laughs> น่าจะผมไม่เคยวัดนะครับ
อืม
ใช่แต่เดี๋ยวดาวเรืองไม่นี่เนี่ยนิสัยก็ดีครับใช่
อ๋อโอเค
อันนี้ก็ท้องลาเบน
ผสมราเบน
ครับท้องละ
ท้องแล้ว
ครับ
กี่เดือนครับตัวนี้
อันนี้3 เดือนกว่าอันนี้ก็ท้องแยกเพศ7
อืม
เดือนแล้วอันนี้ก็ท้องลาเบน
คือที่นี่เป็นวัว เขาเรียกว่าวัวขายลูกถูกต้องไหมครับ
ใช่เพราะลูกขายด้วยแล้วก็ เมื่อก่อนขายแม่พันธุ์แต่ตอนหลังไม่ได้ขายแล้วเพราะว่ามันหาไม่มีแล้วผมก็อยากซื้อวัวเข้านะแต่สเปคผมก็คืออย่างที่ว่าคือผมชอบวัวตัวใหญ่
อืม ครับผม
จะสายพันธุ์อะไรก็ช่าง ครับใช่
อืมก็เลย ประมาณว่าเราก็เลยปล่อยแต่ลูกวัว
เดี๋ยวนี้ก็เลยเน้นขายว่าเป็นลูกวัวมีเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น
ครับผม
ไม่มีก็
ไม่ได้ขาย
ไม่ขายแต่ว่าก็เปิดให้ชมได้ตลอดครับเข้าเยี่ยมชมได้เลย
อ่า โอเคครับผู้ชมครับ
ใช่ครับใช่